จังหวัดเพชรบูรณ์เดินหน้าขับเคลื่อนการสร้างความมั่นคงทางอาหาร จังหวัดเพชรบูรณ์ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติในระดับครัวเรือน พร้อมทั้งน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหารสู่ปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสอง สร้างวัฒนธรรมการปลูกผักสวนครัวด้วยการขับเคลื่อน ห้า กระบวนงาน ดังนี้ หนึ่ง ความต่อเนื่องคือพลัง ปลูกผักที่ปลูกอยู่แล้วให้ต่อเนื่องและปลูกให้ครบ สิบ ชนิด สอง ทำเป็นบ้านสานเป็นกลุ่ม ส่งเสริมให้เกิดการรวมกลุ่มปลูกผักประจำครัวเรือน เพื่อบริหารจัดการผลผลิตส่วนเกินให้มีมูลค่าเพิ่มในอนาคต สาม ชุมชนสีเขียวเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างจิตวิญญาณรักสิ่งแวดล้อม และสร้างชุมชนสีเขียว สี่ จากวัฒนธรรมสู่นวัตกรรม ส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับอาหารและของใช้ต่างๆในชีวิต ห้า ชุมชนเกื้อกูล เพิ่มพูนสามัคคี วิถีพอเพียง ธนาคารเมล็ดพันธุ์ หรือต้นกล้าพืชผักสวนครัว ตลอดจนขยายผลเพิ่มเป็นต้นกล้าแจกและแบ่งปันในชุมชน จังหวัดเพชรบูรณ์ขับเคลื่อนการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสอง ภายใต้โครงการเพชรบูรณ์พอเพียง ตามนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายกฤษคงเมือง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบูรณาการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัด ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีความมั่นคงในการดำรงชีวิตบนพื้นฐานความพอเพียง ภายใต้ความมั่นคง ห้า ด้าน ได้แก่ ความมั่นคงด้านอาหาร ความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ความมั่นคงด้านรายได้ ความมั่นคงด้านสุขภาพ และความมั่นคงด้านสังคม ภายใต้ห้าล่มความพอเพียง เพื่อให้คนเพชรบูรณ์ กินอิ่ม นอนอุ่น ทุนดี ชีวีพร้อม น้อมพัฒนา ประชาชนมีความมั่นคงในชีวิต บนพื้นฐานปัจจัยสี่ โดยได้ดำเนินการพัฒนาหมู่บ้านต้นแบบ ด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ภายใต้โครงการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข บ้านนาเจริญ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลนาป่า อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ สร้างต้นแบบด้านการบริหารจัดการชุมชน ภายใต้การน้อมนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และพัฒนาพื้นที่ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง การจำลองพื้นที่สำหรับการเรียนรู้โคกหนองนาพอชอ การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ส่งเสริมให้คนในชุมชน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน ให้เกิดความมั่นคง ห้า ด้าน ตามวัตถุประสงค์ของโครงการเพชรบูรณ์พอเพียง และได้ดำเนินการขับเคลื่อนขยายผลการดำเนินงานสู่ผู้นำการเปลี่ยนแปลง ตามโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของผู้นำชุมชน ให้สามารถบูรณาการงานพัฒนาชุมชน และเป็นแกนนำหลักในการบริหารจัดการชุมชน ให้ชุมชนเข้มแข็งพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ภายใต้คติพจน์หนึ่งหมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการในพื้นที่ สิบสอง ตำบล โดยบ้านวังร่อง หมู่ที่ ห้า ตำบลห้วยไร่ อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นต้นแบบในการขับเคลื่อน โดยได้น้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สร้างความมั่นคงทางอาหารสู่ปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยทุกครัวเรือนปลูกผักสวนครัวอย่างน้อย สิบ ชนิด และได้ขยายผลเป็นการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เกษตรอินทรีย์วังร่อง เพื่อจำหน่ายผักอินทรีย์ สร้างรายได้ให้ชุมชน ปัจจุบันได้จดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจำกัดผักอินทรีย์วังร่องร่วมใจ จังหวัดเพชรบูรณ์เดินหน้าขยายเครือข่ายการสร้างความมั่นคงทางอาหารสู่ประชาชนในพื้นที่ เพื่อความยั่งยืนและเป็นรูปธรรม โดยได้ขยายผลสู่องค์กรสตรี ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน เครือข่ายองค์กรต่างๆ โดยบูรณาการการทำงานร่วมกับโครงการทหารพันดี กองพลทหารม้าที่หนึ่ง ค่ายพ่อขุนผาเมือง ได้รับการสนับสนุนวิทยากรสร้างองค์ความรู้ และสร้างเครือข่ายเมล็ดพันธุ์ พร้อมทั้งกำหนดดำเนินการคิกออฟ พร้อมกัน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ตำบล การสร้างความมั่นคงทางอาหารทางออกของคนเพชรบูรณ์ในการรอดพ้นวิกฤต และเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนเพื่อให้บรรลุวิสัยทัศน์ และการขับเคลื่อนงานของกรมการพัฒนาชุมชน ทำให้คนในชุมชนมีความเข้มแข็ง มีองค์ความรู้ แนวทางในการใช้ชีวิต มีความมั่นคงทางอาหารและรายได้ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิต
สุขล้นยัง